นี่เองดูสิ สงสัยโดนผีหักคอแน่เลยว่ะ
รีบไปบ้านอาจารย์คงเร็ว ไปดิวะ
เฮ้ยหยุดเทียน
ไปเร็วเทียน อาจารย์ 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 กูไม่รู้เรื่อง กูกูเปล่ากูไม่ได้ทำ
นวล กลับมาแล้วเหรอ
ค่ะคุณพ่อ
ฉันคิดถึงเธอนะ
ทานยาก่อนเถอะค่ะ
ขอบใจ อะไรอ่ะ ฮะ
เป็นอะไรหรือเปล่าคะคุณพ่อ
อ้าวไม่เป็นอะไรฮะ สงสัยฉันจะง่วง ตาเลยฝาดอ่ะ โอ้
เจี๊ยบสบายดีไหม เมื่อกี้เจี๊ยบเห็นอะไรไหม เจี๊ยบ อย่าบอกใครนะ นวลไม่อยากให้ชายรู้ เดี๋ยวชายจะเกลียดนวล
เจี๊ยบ เจี๊ยบเอ้ย อีเจี๊ยบ นางเจี๊ยบ นี่แกหูแตกแล้วไงกันฮะ อ๋อ นางนวลนี่ยังมีหน้ามาอยู่ที่นี่อีกเหรอ สงสัยผัวใหม่แกทิ้งมาเลยที่ท่าไม่มีที่ซุกหัวนอนใช่ไหมถึงได้กลับมาอยู่ที่นี่แกต้องออกไปจากที่นี่เลยนะไป มองหน้าฉันอีกไปว่าฉันลากไปทิ้งเหรออย่างนี้นี่ เออทำอย่างนี้จะได้ไม่เจ็บตัว
คุณหญิงครับ ผมว่าคุณหญิงอย่าขายบ้านหลังนี้เลยดีกว่าครับ ผมก็อยู่รับใช้คุณท่านมาตั้งแต่รุ่นรุ่นนี่ก็ปูนนี้แล้ว แล้วผมก็สัญญากับตัวเองไว้ว่าจะยอมให้ดินที่นี่กลบหน้าตอนตายเท่านั้นครับ
แกก็กบของแกสิฉันไม่เอาด้วยหรอกฉันไม่อยากอยู่แล้ว
ผมยอมตายจริงๆนะครับ
เอ๊ะใครมาเปิดไฟเนี่ย
อืม อืม นั่นนะสิครับ
นางพลอย ใครอ่ะโอ้โหนี่นางพลอยทำไมมานอนอยู่นี่เปิดไฟเต็มบ้านขนาดนี้เดี๋ยวใครเป็นคนจ่ายค่าไฟจ๊ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยพี่ครับน้ำพลอยเป็นไรเป็นลมบ้าหมูเหรอ
ไปทำอะไรมา
นี่เอาของรองเท้ายัดเข้าไปที่ในปากอ่ะเนี่ยอ้าว ทำไมไฟดับเนี่ย บ้านเราไม่ได้จ่ายค่าไฟหรอคุณแม่
อะไรของมึงเนี่ยมึงเป็นหาอะไรเนี่ยอีเจี๊ยบ
คุณนวล อ๋อ นี่นางนวลพอมาอีกแล้วอ่ะหน้าด้านจริงๆเลยนะคุณหญิงทำอะไรลงไปรู้ตัวไหม ทำอะไรฉันรู้ตัวว่าฉันทำอะไรลงไปแกอย่ามาให้ไล่ป้ายสีฉันนะ นี่นางนวลคนอย่างแกเนี่ยฉันจะด่าไงให้แกเจ็บแสบฮะ นางนางนางผีทะเล นางปูผัดผงกะหรี่ แกเจ็บไหม ฮะแกเจ็บหรือยัง
วันนี้เป็นไงเป็นกันอีอ้อยจะอยู่ข้างคุณนวลเองค่ะ
ไม่ต้องเลยนะไม่ต้องมาทำหน้าทำตาแอ๊บแบ๊วเลยนะ
ไม่ใช่แล้วอะไร มึงก็พูดมา
จับมันแขวะ
ฮัลโหลไอ้ออสเดี๋ยวว่าแกจัดการกับมันแล้วไงอ่ะทำไมมันถึงยัง
ไอ้ออสน่ะมันตายหาไปแล้วมันผีแหกอกจำสมท่าไม่ได้อ่ะคุณเป็นใครมันนี่เหรอ โอ๊ยไม่มีจะให้เว้ย
ในบรรดาดีนะ
กินกินอะไรฮะ
อ่ะท่าน้ำดินแดง
อ๋อ
บางนาตราดนางสะพานแขวนโค้ง
โอ้มึงอยากกินหัวไชเท้าเหรอ
แกเจ็บบ้างไหมเนี่ย
นี่นางนี่ นั่งเข็นครกขึ้นภูเขาอย่ามายุ่งกับแม่
ทำไมคุณนวลไม่ตอบโต้เขาล่ะคะ คุณนวลต้องสู้เขาสิคะ
อย่าดึงสินมจะหลุดออกมาแล้วนางนี่
แม่ค่ะ
อย่ามายุ่งนางปลาลำพู
นี่จะมาจับฉันทำไม
คุณแม่คะ คืนนี้หนูขอไปนอนบ้านเพื่อนได้ไหมคะ
ตายเลยฉันจะเอาโคกมาครอบหัวแกมากเลยนะเนี่ย
คุณนวล
จะด่าแกยังไงหยุดนะ
แกมาอ่านเนี่ยมาสั่งลูกฉันหยุด กล้าดียังไง อีนี่สุดฉันจะเคลียร์แล้วนะเนี่ย
นวลเป็นเป็น
นี่นางนวล
ผี
แกไม่หยุดมานี่
ผี
เอาเลยตบเลยสิตบเร็วๆนะ